สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันตอนเช้าเช้านะคะรดผักสวนครัวหลังบ้านค่ะยายผายก็จะพามาเพื่อนๆมารดผักสวนครัวหลังบ้านค่ะเบิ่งดูสิคะผักสวยไหมคะเพื่อนๆดูสิคะ ดูสิคะผักสวยไหมคะ รดผักค่ะ ผักกาดผักกาดไอ ผักกาดหินเนาะค่ะเนาะจ้าผักมันงามจ้ามันงามค่ะบอกแล้วก็สิพาไปหดสวนกันเด้อค่ะเด้อจ้า สิพาหน้าไปรดกันเด้อค่ะเด้อจ้ามื้อวานบ่ได้หดเนาะค่ะเนาะ มื้อวานตอนแลงใช้พายากแล้วค่ะเนาะบ่ได้หดจ้า เพิ่งจะมาหดมื้อนี้เนาะค่ะ อืม ผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ งามมาค่ะผักแก่ผักงามมาค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งเห็นบ่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่จ้าเพื่อนๆสวยมากค่ะเบิ่ง พู้นน่ะจ้า เออแต่ว่าน้ำบ่ค่อยแห้งเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะคนใช้หลายคนใช้หลายมันก็เลยบ่ค่อยแห้งเนาะค่ะ น้ำบ่ค่อยแห้งจ้าน้ำควรใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะจ้ายามมื้อเช้าน้ำบ่ค่อยแห้ง มื้อวานยายผายบ่ได้มาหดเนาะค่ะเนาะมันค่ำ ก็เพิ่งจะได้มาหดมื้อนี้เนาะค่ะ วานมันค่ำ มันแห้งเบิดเนาะค่ะเนาะบ่ได้หดมื้อวานนี่ แห้งเบิดจ้ามื้อวานบ่ได้หดเนาะค่ะ ไปธุระแล้วก็เลยบ่ได้หดของเนาะค่ะเนาะ รดน้ำผักสวนครัวค่ะ รดน้ำผักสวนครัวหลังบ้านจ้า เพื่อนๆ ปลูกการปลูกผักนะคะ ปลูกปลูกผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ ถ้า ถ้ามันจืดปุ๋ยสีแดงแล้วเราก็มาเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ มันก็จะได้เขียวตลอดเนาะจ้า จะได้เขียวตลอด เก็บแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะจ้า มันจะได้ มันจะได้แตกออกเนาะค่ะเนาะ เออเป็นยอดใหม่ออกมาแล้วก็สิได้กินบ่ขาดเนาะค่ะเนาะจ้า ถ้าเราบ่ไอ้ ถ้าเราบ่เอาปุ๋ยมาใส่มันก็สิแดงลงเนาะค่ะเนาะจ้า ก็สิบ่ได้กินอีกเนาะค่ะเนาะ นี่เราก็ต้อง เอาใจใส่มันเนาะค่ะเนาะจ้า เก็บออกหมดแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้กินเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้กินไปเรื่อยๆ อ่า กินไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดค่ะ ต้น ต้นมันก็ <coughs> จนกว่าต้นมันจะแก่เนาะค่ะเนาะแก่แล้วมันก็ เปื่อยไปเองเนาะค่ะเนาะจ้า เวลามันสาวๆอยู่นี่เราก็ต้องบำรุงมันเนาะค่ะเนาะบำรุงให้มัน ได้เกิดดอกเกิดยอดออกมาเนาะค่ะเนาะจ้า ก็สิได้กินอยู่เรื่อยๆบ่เซาเนาะค่ะเนาะจ้า กินไม่อดไม่อยากค่ะทุกวันทุกวันค่ะ ที่ลวกบ่ได้ก็ต้องเขามาเก็บเอาเลยเนาะค่ะเนาะจ้า เขามาเก็บเอาเลยค่ะนี่อยู่กับสวนครัวเนาะค่ะเนาะสวนครัวกับหลังบ้านเนาะค่ะ แต่มันอยู่นานๆก็คือว่า เก็บแล้วก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะ เก็บแล้วก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่นะคะเอาฝุ่นมาใส่นะคะเนาะ มันก็จะได้กินโดนๆนะคะ อืม ถ้าเราดูแลเอาใจใส่มันก็ได้กินโดนถ้าเราบ่เฮ็ด อืมถ้าเราไอ้บ่เอาใจใส่กินแล้วก็ปล่อยทิ้งเนาะค่ะเนาะมันก็ มันก็บ่ได้ปลงขึ้นมามันก็บ่ได้กินต่อเนาะค่ะเนาะถ้าอยากกินต่อก็คือเอาปุ๋ยมาใส่ เอาฝุ่นมาใส่จ้ะเอาฝุ่นกับปุ๋ยมาใส่จ้ะมันก็จะได้ แตกออกเนาะค่ะเนาะแตกออกเป็นยอดใหม่สวยๆงามๆคือเก่านั่นล่ะค่ะก็ได้กินอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็บ่อึดกินจักเทื่อเนาะค่ะเนาะบ่ได้อึดกินจักเทื่อเนาะค่ะกินเรื่อยๆเนาะค่ะ กินไปเรื่อยๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยตลอดเนาะค่ะ ก็ได้กินไปเรื่อยๆทุกวัน กินไปเรื่อยๆค่ะไม่มีวันหมดค่ะ นี่แหละค่ะการใน เกษตรเนาะค่ะเนาะจ้าเฮ็ดอยู่ทำกินก็จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะจ้า ถ้าเราบ่เอาใจใส่มันก็สิบ่งามเนาะค่ะเซางามแล้วก็มันก็ตายไปเนาะค่ะเนาะจ้า ตอนนี้ เราดูแลใจใส่มันก็ได้กินตลอดนั่นล่ะค่ะก็งามตลอด ค่ะ ผักเสี้ยนเนาะค่ะลกออกก่อนเด้อผักเสี้ยน อือ ผักเสี้ยนผักเสี้ยนลกออกก่อน อือ เสี้ยนมีสองต้น นี่แหละค่ะทำสาวให้มันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะน้ำหนึ่งแปลงหนึ่งค่ะเนาะนี่ค่ะแปลงหนึ่ง แปลงนี้ค่ะเจ็บบ่ได้ก็ว่าเบิดจักเทื่อนี่ค่ะ พอถ้าเก็บออกแล้วก็ปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะเนาะจ้ะมันก็แตกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะค่ะกินอยู่ตลอด นะคะเบิ่งบ่กินโอ้ยมีบ่งเนาะอย่าค่ะมันกำลังเป็นบ่งเนาะค่ะนี่ บ่งมากินผักแล้วเนาะค่ะนี่ กำลังมีบ่งกินผักแล้วค่ะ จะต้องเอายามาฉีดได้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เป็นยามันเป็นบ่งไหมค่ะนี่ บ่งมากินตอนกลางคืน <coughs> ไม่กินมันตอนกลางคืนเนาะค่ะนี่ ว้าวมีบ่วงหลายอยู่ค่ะนี่บ่วงหลายตัวอยู่ บ่วงกินยอดมันแล้วค่ะนี่มีบ่วงแล้วค่ะ จะต้องใจยาจักหน่อยฉีดยาพ่อบ่ให้บ่วงจ่อเนาะค่ะเนาะจักอาทิตย์ก็จังค่อยมาเจ็บแม่นบ่ค่ะ เออเพราะว่าเฮาขาบ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะ อาทิตย์หนึ่งจังค่อยมาเจ็บกินเนาะค่ะ ค่ะมันค่ะมันงามค่ะผักไอ้ ผักไอ้ ผักกาดแซ่เนาะค่ะเนาะ ผักกาดแซ่เด้อค่ะงามๆอยู่นี่จ้าเจ๊เป้งอยู่นี่ผักกาดแซ่จ้าเปียเพียงเอิกใจไปค่ะค่ะ <laughs> งามค่ะค่ะ ค่ะต้นใหญ่ค่ะมันค่ะ ขันสมสองต้นสามต้นก็กินบ่เบิดกัน ใหญ่ค่ะ ผักสวนครัวค่ะ หลังบ้านค่ะ ผักค่ะรดผักด้วยค่ะเพื่อนๆผักสวนครัวหลังบ้านค่ะต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะจ้ะนี่มะกรูดเนาะค่ะนี่ มะกรูดมีเบิดค่ะผักชะอมผักมะกรูดเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ใส่สวนครัวสวนเซนเนี่ยใส่ง่ายเฮานั่นล่ะจ้ะมะกรูดก็งามเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆ งามมาค่ะเบิ่งจ้าเพียงเอิกใจผายเลยค่ะผักกันบ่ผักกาดค่ะเพียงเอิกใจผายแบบค่ะ งามคักจ้า งามบ่จ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพียงเอิกค่ะเห็นบ่เพียจ้ามึง ค่ะมันงามคักเนาะค่ะเนาะ ผักกาดเขียวเนาะค่ะ ผักกาดแซ่ กินนี่ออกดังเห็นเนาะค่ะเนาะมันแซ่ กับน้ำพริกเนาะค่ะน้ำโปนเนาะค่ะเนาะกับโปน ผักกาดเสค่ะ เบี้ยมะเขือเนาะค่ะเนาะจ้ามะเขือไปปลูกใส่น้อนี่นะ <coughs> หัวซ้ำอีกก่อนจ้ามันมาเปลือก <coughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ตั้งนี้ก็จะรดไอ้ ต้นมะกอเนาะค่ะเนาะจ้า ต้นมะกอ ต้นมะละกอต้นพริกนะคะเนี่ยโอ้ยของแล้วของแล้ว ของแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่คือมะละกอเนาะค่ะนี่ มะละกอค่ะ มะละกอนะหน่วยเล็กๆนี่ค่ะเป็นหน่วยหรอกค่ะหน่วยหน่วยหน่วยบ่ใหญ่ มะละกอพริกแล้วค่ะเนาะ พริกแล้วก็บักฝรั่งเนาะค่ะเนาะบักสีดาหน่วยเนาะค่ะต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยเด้อค่ะสีดา นี่ค่ะบักสีดาเฮาซื้ออันต้นมันมาเนาะค่ะเนาะจ้ะ ซื้อต้นมันมาก็มาปลูกเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็เป็นหน่วยเนาะค่ะหน่วยน้อยต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยนะค่ะนี่พุ่นน่ะค่ะหลายหน่วยอยู่ ประมาณสิบกว่าหน่วยค่ะนี่ สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสองโอ้ยี่สิบหน่วยเนาะค่ะต้นน้อยๆเมีย ประมาณยี่สิบหน่วยค่ะนี่เป็นหน่วยดีดีค่ะบักสีดาเนาะค่ะนี่ หมากฝรั่งเนาะค่ะเนาะจากสีดาเออฝรั่งนั่นอันเดียวกันค่ะเนาะ ฝรั่งเอิ้นบักสีดา สีดาเอิ้นฝรั่งเนาะค่ะเนาะจ้ะ <laughs> สีดากับฝรั่งมันอันเดียวกันเนาะค่ะเนาะ สีดากับฝรั่ง หมากฝรั่งสีดา รถบักกอกันจ้าเนี่ยบักกอบักหุ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะ รถไฟสร้างฝนตกเนาะค่ะเนาะต้นบักหุ่ง ต้นบักหุ่งเก่าค่ะรถไฟสร้างฝนตก ฝนตกมาห้าม เออ ความมันบ่ตายเนาะค่ะเนาะความมันบ่ตายซื่อๆดอกค่ะให้มันงามมันก็บ่งามดอกยามแล้งเนาะ เพราะไม่ไม่ให้มันตายเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้บักพริกก็สุกค่ะสิได้มาเก็บบักพริกเด้อนี่ ยายผาสิพาเพื่อนๆมาเก็บบักพริกอยู่เด้อค่ะพริกก็สุกแล้วค่ะนี่บักพริกเนาะค่ะเนาะต้นเก่าเนาะค่ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ค่ะต้นบักพริกเด้อค่ะนี่บักพริกเนาะค่ะนี่ บักพริกค่ะ นี่ก็ต้นฝรั่งเนาะค่ะเนาะจ้าต้นมักซีดานี่ต้นหนึ่งเนาะค่ะนี่ มีอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะนี่ ต้นนี้ยังบ่ทันเป็นหน่วยอยู่ค่ะเนี่ย มันสมบูรณ์เนาะค่ะมัน มีแต่ต้นในร่างแก่มันมีแต่ต้นใน แหย่มันก็ได้บ่ใหญ่ โอ้ยไอค่ะไอไอทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะยายผายไอ ต้นผักติ้วกันจ้านี่หดใบให้มันให้ หดใบให้มันนั่น เป็นดอกกันนะค่ะนี่หดผักติ้วนะคะเนาะจ้า หดใบแล้วมันก็จะได้เป็นดอกเนาะค่ะนี่ ก็จะได้กินดอกมันเนาะค่ะ รดน้ำไว้จะได้กินดอกมันนะคะเนาะ ต้นลูกท้อค่ะหัวลูกท้อไว้ก่อนนะคะเนาะเป็นหน่วยอีกแล้วค่ะเป็นหน่วย เป็นหน่วยอีกแล้วค่ะ <coughs> ลูกท้อเนาะค่ะ อันน้ำใส่ให้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่อนเพราะหน่วยมันสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะให้หน่วยมันเติบโตให้มัน <coughs> ให้หน่วยมันใหญ่จ้ะ <coughs> โอ้ยไอหลาย ไอเมื่อขึ้นเมื่อวันค่ะไปไปไอ ไอค่ะไอเนี่ย ไอได้ไอดีเนาะค่ะรถเจ็บคอเบิดค่ะไอแห้ง ไอหลาย นี่ค่ะเนาะค่ะเนาะจ้าหมดค่าคนเด้อค่ะเด้อ จ้านี่ ค่ะ ลูกค้าก่อนจ้าลูกค้าก็เป็นหน่วยอีกแล้วค่ะนี่ เก็บไปเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะสองสามมือนี่ละค่ะบัดนี้มาเริ่มเป็นหน่วยอีกแล้วค่ะ ถ้าว่าหดก็สิตายแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ ถ้าบ่หดตายแน่นอนเนาะค่ะ ถ้าหดซุมื้อก็ยังเหี่ยวอยู่ ก็ยังเหลืองเห่อๆอยู่ค่ะหดซุมื้อก็ แต่ว่าหดมันตายแล้ว รถขาค่ะรถขาค่ะ ค่ะไปทางนอกแล้วค่ะเนาะจ้ะ บัดนี้สิพาเพื่อนๆมารถขาทางนอกเด้อค่ะเด้อจ้ะ รถขาข้างนอกเนาะค่ะเนาะ รดน้ำไว้นะคะเนาะจ้ะเพราะมันบ่ตาย ค่อยหน้าฝนเนาะค่ะ จ้ะ มาข้างนอกเด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็ได้นี่ค่ะมีคาอยู่สองกอเนาะค่ะเนาะจ้ะ รดน้ำไปก่อนค่ะ รถบักฮุ่งกันค่ะนี่โอ้ยของอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ของของของ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไผเออแดดเนาะค่ะเนาะจ้าแดด มื้อนี้ยายไผกะเจียพบกับเพื่อนๆซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า มื้อหน้าก็จังเข้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อจ้าไลฟ์หน้าเนาะค่ะเนาะจ้าสำหรับไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย